สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PREMIERE POND ครับ เราอยู่กันในเกม Plant vs Zombie 2 นะครับ น่าจะเป็น part ที่ ประมาณ 26 ครับ น่าจะใช่นะฮะ ถ้าจำ part ผิดขออภัยด้วยครับผม ตอนนี้เราลุยมาน่าจะ 5-6 เขาเรียกว่า chapter แล้วนะฮะ ตอนนี้เรา จะเข้าสู่เขาเรียกว่า ยุค Dark Age หรือก็คือยุคมืดนั่นเองนะครับผม เป็นยุคเขาเรียกว่าการต่อสู้ของอัศวินก็แล้วกัน นะฮะเขาบอกว่ามี Undead อยู่ในปี 948 นะคริสตศักราช 948 นะครับผมก็คือเหมือน เขาเรียกว่าเห็ดเนี่ยเป็นเหมือนอัศวินที่ต่อสู้กับซอมบี้อยู่นะฮะเขาเหมือนประมาณว่ากำลังรอแสงสว่างอยู่นะฮะมา ไม่พูดช้าครับลุยเลย ยุคมืดนะฮะยุคมืดเป็นยุคที่แบบเขาใช้ดาบใช้เวทมนต์สู้กันอะไรอย่างเงี้ยครับ โอ้แต่ด่านค่อนข้างมืดนะฮะ มาโผล่ที่ Dark Age นะฮะ มา โอ้พูดมากจริงๆเลย อยากสู้ซอมบี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ ปึ๊บ มา ลุยครับ ด่านนี้เนี่ย ก็คือจะเน้นเขาเรียกว่าใช้เห็ดเป็นหลักนะฮะ มา เอาผมลืมเอาตัวกินสุสานมา ตายแล้ว เดี๋ยวนะ ลืม ต้องเอาตัวกินสุสานมา มาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน ใจเย็นใจเย็น ให้อยู่เฉยๆก่อน เร็วตัวอื่นมาแล้ว ลูก ผมไม่มีแสงอาทิตย์ลงมาเลยครับเพราะว่าแบบ มืดนะมืดมากมาโอเค ช็อตไปนะฮะ อันนี้ให้อยู่นิ่งๆไปก่อนมา ไล่ช็อตไปก่อนนะฮะไล่ช็อตไปก่อน มา ถ้ามีสุสานไวกว่านี้ก็เนี่ยเดี๋ยวนะ ตายแล้ว อยู่นิ่งๆไปก่อนอยู่นิ่งๆไปก่อน โหยทันไหมเนี่ย ซื้อมาสักหนึ่งแล้วกันมา ไม่ทันแล้วฮะไม่ทันแล้วช็อตไปก่อน ไล่ช็อตไปก่อน ขาดตัวสุสาน โอเคมา มา ไล่ช็อตไปไล่ช็อตไป ด่านนี้ก็คือจะไม่มีเขาเรียกว่าแสงอาทิตย์จากอันนี้นะฮะ จากบนฟ้านะฮะต้องผลิตเอาเองเท่านั้นนะครับ อู้แต่เห็ด ผลิต เอาเรื่องอยู่นะเห็ดสีทองเนี่ย ช็อตไปฮะไล่ช็อตไปไล่ช็อตไป ดีครับไล่ช็อตไปช็อตบุ๊บบับบุ๊บบับมา นี่ มีพิเศษมา ช็อตไปฮะช็อตไป นี่ช็อต ดีโอเค มา Electric Pea Shooter น่าจะอยู่ตัวแล้วน่าจะได้แล้ว ช็อตไป น่าละดีช็อตไปฮะ มามีพี่เสกช่วยเสกนะฮะเสกเห็ด เหมาะกระดานนี้พอดีเลยฮะ ช็อตไปเลย ช็อตไปช็อตไป ปึ๊บ เสกไป เสกกบ นะฮะเสกกบไป ไล่ช็อตไปฮะมา โอ้ดันแอบนานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มา ปึ๊บนี่โชชะโชชะ โชชะ มาครับมา โบะมาอู้ซอมบี้เยอะเนี่ยด่านแรกก็เยอะเลยนะเนี่ย มา แต่ชนะอยู่แล้วฮะเรียบร้อย โอ้ซอมบี้เยอะซอมบี้เยอะ เรียบร้อยครับ ได้เป็นเห็ดสีทองมานะฮะ โอเค quest complete ด้วยนะฮะโอเคครับเยี่ยม ชื่อซันชูมนะครับก็คือจะผลิตดวงอาทิตย์นั่นแหละฮะ โอเครับรางวัลก่อนนะฮะมา เป็นแนวอัศวินนะฮะ100 บาท โอเคเดี๋ยวไว้อัพกัน มาด่านต่อไป ต้องเอาตัวสุสานไปด้วยนะฮะอันนี้ออกไปเลย ไหนวะตัวกินสุสาน แล้วก็เดี๋ยวอัพเห็ดก่อน นี่ โอเค ลุย มา น่าจะไม่หลุดเข้ามาแล้วซอมบี้รอบนี้ นี่ก็ให้เห็ดมาด้วยนะฮะ เห็ดสีม่วง มาช่วยยิงนะฮะมากินสุสานไปเลยลูก มายิงไปก่อนลูกไปยิงไป กลืนกินสุสานไปซะลูกมา ไล่ช็อตไปก่อน กินสุสานมากินสุสานโอเค ไล่ช็อตไปฮะ นี่มา ยิงไป ช็อตไปครับช็อตไป กินสุสานมา ช็อตไปฮะโอเค ช็อตไปก่อนช็อตไปก่อน มา มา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  Reaper ช่วยหน่อยลูกมา ผีน้อย ปึ๊บมา ไล่ช็อตไปแล้วก็ให้ช่วยยิงอุ๊ย วางผิด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะได้อยู่ได้อยู่ มาสุสานไม่ต้องละ แต่ใช้ก็ได้ไหนๆเอามาละมา Electric Pea Shooter ให้ผีน้อยช่วยด้วยฮะมา ยิงไปยิงไปยิงไป นะฮะมาผลิต แสงอาทิตย์กันหน่อย เสกมีตัวเสกหนึ่งตัวช่วยหน่อยฮะมา มามามาเข้ามาเข้ามา ยิงไปฮะยิงไป ช็อตบุบบับบุบบับนะฮะมามามา ดีดี ยิงไปเลยมา เดี๋ยวนะ เราผลิต ปึ๊บ มา ขอพิเศษเพิ่ม โอ้เยอะเยอะเยอะด่านนี้ซอมบี้เยอะฮะ มาช่วยหน่อยลูกมา จัดแบบไวๆโอเคไป ไล่ช็อตเสร็จสับฮะเรียบร้อย นี่ได้พืชตัวใหม่มาอีกตัวหนึ่งนะฮะ เป็นเห็ดม่วงครับ ได้เห็ดม่วงมานะจ๊ะ quest complete อีกแล้วฮะ โอ้โห ดูซิเปิดได้อะไร ชื่อพับชูมนะฮะ โอเค ตัวนี้ก็ดีฮะ เพราะว่า ไม่เสียค่า ดวงอาทิตย์ฮะ ใช้ก้อมแก้มไปได้ อัพไป โอเค ไปด่านต่อไป ปึ๊บ รอบมีตัวเล็กมาเว้ย ไม่เป็นไร เซตน่าจะเซต เดิมได้เลยแหละ เดี๋ยวอัพ พี่เห็ดม่วงก่อน ว่าอยู่ไหนวะ พี่เห็ดม่วงนี่ โอ้ อัพ50เอง damage ก็ตามราคานะฮะ ปึ๊บ มา วางไป มาพี่สุสาน มา I'm coming แล้ว มาเติบโตแล้วก็ผลิตแสงอาทิตย์ดีมาก วางไว้ตรงกลางก่อนเลยฮะ มาเข้ามา มา ไล่ช็อตไปนะฮะ ไล่ช็อตไป นั่นแน่ มีใช้ปลุกซอมบี้จากสุสานนะฮะ กินไป ช็อตไปลูก ไล่ช็อตไป นี่ยิงไว้ก่อนมา ช่วยยิงสนับสนุนไว้ก่อน เฮ้ยผีน้อยไม่ต้องเก็บ ดอกทานตะวันไว้ก่อน ช่วยยิงนะ ช่วยยิงช่วยสนับสนุน โอเค โอ้เฉียบมา กินไป มา ปึ๊บ ใส่กับทานตะวัน เฮ้ยไม่ใช่ทานตะวัน ใส่กับน้องเห็ดเหลือง มา น้องเห็ดเหลือง ใส่ไปครับมาไล่ช็อตไล่ช็อต ไล่ช็อตไป เข้ามาครับเข้ามา เสกเจอพี่เสกมา โอ้โหสุสานมารัวๆนะฮะไล่ช็อตไปไล่ช็อตไป บุบบับบุบบับนะฮะ มา ตื่นจากสุสานอีกแล้วมา ขอดอกทานตะวันเอ้ยไม่ใช่ดอกทานตะวันขอแสงอาทิตย์หน่อยจ้า ดีครับมา นี่ยิงไปก่อนก้อมแก้ม พี่เสกโชะเรียบร้อยมา final ยัง final ยัง final ยังจ๋ามา final แล้วฮะโอเค เอาวิตามินมาใส่ ไม้ช็อตช็อตไปไล่ช็อตไป รัวๆฮะช็อตรัวๆ ช็อตรัวๆนั่นแหละดีฮะดี มาด้านบนช่วยหน่อย หมวกหลุดแล้ว เรียบร้อยครับชนะ ได้เป็นเงินมานะฮะรอบนี้ โอเค ด่านต่อไปครับ ท่านแน่มีคุยกันอีกแล้ว เหมือนมีการเช็คข้อมูลอะไรบางอย่างนะฮะ มา โอ้รอบนี้ ให้ใช้พืชที่เขากำหนดให้ไว้โอ้โห โอเค มีพืชเห็ดสะกดจิตนะฮะ เก็บไว้ก่อนเห็ดสะกดจิต นี่มาใช้แคปเจ้าแคปเบด อุ้ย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  เมื่อกี้เหมือนด้านบนมาเร็วๆนะฮะ ก่อนเดี๋ยวก่อน เอาด้านบนก่อนมาตีไปก่อนฮะตีไป มาตีไปเอาให้หัวแตก มา อันนี้ไว้ตรงนี้นี่เราใส่อันติโชว์ให้ดูนะฮะ โชว์ อันติของเห็ดสะกดจิตนะครับ เดี๋ยวดูอานุภาพเอากันแล้วกันนะฮะ โอ้โหเป็นไงแปลงร่าง แปลงร่างเป็นพี่เบิ้มเอาดิ ให้พี่เบิ้มไล่ทุบไป ทุบโอ้โหเอาดิเจอพี่เบิ้มพี่เบิ้มพี่เบิ้มทุบอ่ะเอาดิ ไล่ทุบไปฮะ ทุบทุบโอ้โหทุบ กระจงกระจายหมดฮะ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เอาอันนี้ไว้ตรงนี้ใส่อันติ โอเค โอ้แต่ด้านบนนี้เยอะเว้ยใส่นี้ไว้ก่อน แล้วใส่เห็ดก็สะกดจิตหน่อยมา สะกดจิตมาเข้ามา กินแล้วกลายเป็นพี่เบิ้มไปซะ ไล่ทุบไปไล่ทุบไป ด้านบนยิงไหมฮะด้านบนยิงไป ไล่ทุบไปไล่ทุบไป มามามา ทุบไปฮะทุบไปนั่นแหละดี ปึ๊บมา เฉียบ ให้พี่เบิ้มไล่ไปพี่เบิ้มไล่ไป มากินหน่อยลูก เอ้ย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 กินพืชเราเหรออย่านะ พี่เบิ้มมาพี่เบิ้มต้องการพี่เบิ้ม ปึ๊บมา ให้พี่เบิ้มไล่ไปพี่เบิ้มไล่ไป มา final ยังอ่ะ final แล้วหรือยัง ไล่ไปฮะไล่ไปไล่ไป กินแล้วกลายเป็นพี่เบิ้มซะดีมาก final wave แล้วฮะมา โอ้โหไล่ทุบรัวๆนะฮะมา ตรงนี้ใส่ไป จงแปลงร่างกลายเป็นพี่เบิ้มเดี๋ยวนี้ ให้พี่เบิ้มไล่ทุบครับ พี่เบิ้มนั่นแหละทุบหัวแตก ทุบหัวแตก ซอมบี้ซอมบี้ก็ต้องสู้กับซอมบี้ใช่ไหมฮะด่านนี้ เรียบร้อยครับผ่านด่าน ได้เป็นพี่เห็ดตัวใหญ่มานะฮะ สุดยอดครับ โอเค เป็นชื่อฟูมชูมนะฮะ ก็คือจะยิง โอ้โห damage all area เลยนะฮะ ก็น่าจะหนึ่งลาย น่าจะ damage กระจายอยู่อะ มันกลัวยุคมืดไว้ไอเดฟ แต่ไม่น่ามีอะไรอยู่แล้ว มา มีซอมบี้ตัวตลกมานะฮะ โอเค เดี๋ยว เอา บางตัวออกไปก่อนนะฮะ เอา ไม่อยากเอาน้องผีออกไปเลย งั้นเน้นใช้ พืชประจำด่านแล้วกันนะฮะ มา อัปเกรด เรียบร้อยครับ มี โอเค พร้อมครับ มา ลุยครับ มา ไม่รู้ด่านนี้ยาวหรือเปล่า มา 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 กินสุสานไป มา ปลูกไปก่อน กินสุสานไป ต้องรีบผลิต เห็ดให้ทันก่อนนะฮะ โอ้โอ้กดผิดนะฮะ โทษที มา สุสาน ปึ๊บ ด้านล่างมา โอเค ให้นี่ ให้น้องเห็ดตัวเล็กช่วย กินสุสานไป เดี๋ยวเผื่อไอตัวนั้นโผล่มา มา ไล่ยิงไหมฮะ เสียงเพลงอย่างเงียบสิลูก เสียงเพลงเงียบซะแล้ว เอาสิแล้ว เอาอีกแล้ว ค้างอีกหรือเปล่าเนี่ย ไม่เป็นไรฮะ เราเล่นต่อไปฮะ เราสู้ต่อไปครับ ทาเคชิ มา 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 อุ้ย อุ้ย มีตัวตลกมาละ ตัวตลกมา เป่าไปลูก เป่า damage ไป เป่าไป พัดไปนั่นแหละ เอาไป กระจายไป นั่นแหละดี พัดไป พัดไป ใส่เป็นแปลงร่างเป็นเห็ดตัวใหญ่ เจอพี่เสกมา โอ้โห เพลงเงียบเลย เงียบและเหงาเลย พอเพลงเงียบแล้วผมเหงาเหงา มา ช็อตไป ไล่ยิงไปลูก นั่นแหละ ไล่ยิงไป กินสุสานมา มาลูกมา โอ้โหเหงาเลยเพลงเงียบเหงาเหงาเหงามาก ด่านยาวซะด้วย มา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  เข้ามาเข้ามา เป่าไป ดี เอานี่โอเค ดีฮะ เริ่มแล้วเริ่มได้แล้วมา มันหมุนเว้ยมันหมุน มันหมุนเว้ยมันหมุนมันหมุนใส่ แต่สุดท้ายก็โดนเสกอยู่ดีฮะไม่มีประโยชน์นะฮะ ไล่ไปฮะไล่ช็อตไปมา ไล่ไปไล่ไป ขอดวงอาทิตย์หน่อยจ้ามาพี่เสกน่าจะพอละ มาพี่สายฟ้า พี่เสกมา ได้แล้วฮะเรียบร้อย ช็อตไปไล่ช็อตไป ช็อตไปหมดช็อตไป ไล่ไปฮะไล่ไป มา final wave แล้วใช่ไหมฮะ ตีไป นี่กระสุนไฟฟ้าตีไป ด้านบนนะฮะมา มันยังไงไอหัวถังเหล็กมันยังไง หมวกหลุดดิหมวกหลุดดิเอาสิ เรียบร้อยครับหมวกหลุด เฉียบ Quest complete นะฮะโอเค เรียบร้อยครับไหนรับ quest นี่ได้เป็นเพชรนะฮะ อ๋อให้ต่ออินเทอร์เน็ตนะฮะผมไม่ต่ออินเทอร์เน็ตนะฮะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยออกมารับ โอ้ด่านนี้ ผมจะบอกไงดีอ่ะโอ้ยซอมบี้เยอะเลยนะฮะเยอะตั้งแต่ ด่านแรกเลยนะฮะ ก็แสดงว่าด่านหลังๆน่าจะ ชุลมุนแล้วก็ดูวุ่นวายกว่านี้นะฮะแหมอยากเห็นหน้าบอสแล้วนะ ว่าจะเป็น เรียกว่า ซอมบี้อัดใส่หมวกอัศวินหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับสำหรับ Chapter Dark Age นะครับผมยังไง part นี้ผมขอจบไปที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมยังไงฝากกดติดตามช่อง PREMIERE POND นะครับผมทั้ง TikTok แล้วก็ YouTube ใช้ชื่อช่องเดียวกันนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ให้กำลังใจกันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะจ๊ะวัยรุ่น